ในค่ำคืนของเทศกาลออกพรรษา จังหวัดหนองคายจะเต็มไปด้วยแสงไฟแห่งศรัทธา และปีนี้แสงไฟที่ลอยอยู่บนผืนน้ำโขง ยังคงมีความหมายเหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมา เป็นแสงที่เชื่อมโยงหัวใจของพวกเราทุกคนไว้ด้วยกัน ด้วยความศรัทธาและมิตรภาพอันงดงาม ในปี 2568 นี้ สมาคมเวียดนามหนองคาย ได้ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองคาย จัดทำกะโป๋ไฟจำนวน 73,000 ดวง เพื่อนำไปลอยในแม่น้ำโขง ถวายเป็นพุทธบูชา และขอขมาต่อพระแม่คงคา รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่ที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น เป็นสัญลักษณ์ของการแสดงความเคารพต่อธรรมชาติ และเป็นแสงแห่งความหวังของพวกเราทุกคน กะโป๋ไฟทุกดวง เกิดจากความร่วมมือของสมาชิกทุกคน ที่ร่วมกันสร้างด้วยใจ ด้วยแรง และด้วยความเชื่อเดียวกัน ทุกคนต่างทำด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยพลังศรัทธา ทุกขั้นตอนเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความสามัคคี เพราะสำหรับเราชาวสมาคมเวียดนามแล้ว กะโป๋ไฟแต่ละดวง เปรียบเสมือนหัวใจของสมาชิกแต่ละคน ที่ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว ส่งต่อความปรารถนาดี ความรัก และความสามัคคี ให้ลอยไปพร้อมสายลมแห่งศรัทธา เหนือผืนน้ำโขง และในปีนี้ สมาคมเวียดนามหนองคาย มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ต้อนรับคณะสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนาม จากกรุงเทพมหานคร และคณะจากจังหวัดอุดรธานี ซึ่งได้เดินทางมาเยือนจังหวัดหนองคาย เพื่อร่วมกิจกรรมลอยกะโป๋ไฟด้วยกัน สมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามนั้น ประกอบด้วยสมาชิกที่เป็นชาวไทยเชื้อสายเวียดนาม ที่มีหัวใจจิตอาสา ทำความดีเพื่อสังคม ส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนาม และช่วยเหลือพี่น้องเกี่ยวบ่าวเวียดนามด้วยกัน ด้วยหัวใจทุ่มเท และไม่เคยย่อท้อ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ทุกคนต่างมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือสืบสานคุณค่าความดี และรักษาความผูกพันของสายเลือดลูกหลานลุงโฮ ที่เป็นที่เคารพรักยิ่งของชาวเวียดนาม ทุกย่างก้าวของการมาเยือนจังหวัดหนองคาย คือมิตรภาพและความภาคภูมิใจในความเป็นเวียดนาม พวกเขาไม่ได้มาเพื่อร่วมงานเท่านั้น แต่มาเพื่อเติมเต็มหัวใจของกันและกัน พี่น้องจากสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนาม ยังได้ไปเยี่ยมชมซุ้มวัฒนธรรมเวียดนาม ภายในงานเทศกาลออกพรรษา ซุ้มแห่งนี้จัดแสดงวิถีชีวิตและสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมเวียดนาม ทุกคนต่างชื่นชมในความตั้งใจของสมาชิกสมาคมเวียดนามหนองคาย ที่ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างสรรค์ซุ้มวัฒนธรรมแห่งนี้ เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความงดงามของรากเหง้า และความภาคภูมิใจในความเป็นเวียดนาม เมื่อถึงเวลาค่ำ เสียงสวดมนต์และเสียงน้ำกระทบฝั่งโขงดังประสานกันอย่างสงบ กะโป๋ไฟนับหมื่นดวงค่อยๆลอยออกจากฝั่ง แสงเทียนสะท้อนบนผิวน้ำระยิบระยับ ดั่งดวงดาวที่หล่นลงมาจากท้องฟ้า ผู้คนต่างเฝ้ามองด้วยความศรัทธา บางคนพนมมืออธิษฐาน บางคนยิ้มทั้งน้ำตา เพราะในแสงไฟดวงเล็กๆเหล่านั้น มีความหวัง ความรัก และความทรงจำมากมายซ่อนอยู่